ไอ้ ไอ้หมูตอน ไม่เอานะป๊อกไม่ป๊อกป๊อกป๊อกไม่เอานะลูกไม่เอา ป๊อกอย่าทำน้องนะลูกนะ
ไส้แตกเลยโน่นไอ้ตัวข้างในมันกระโดดแล้วแกดูเลย
ไม่เอาไม่เอา โอ้จุกติ๊กจุกติ๊กจุกติ๊กอ้าจุกติ๊กจุกติ๊กจุกติ๊ก
มันมา มันมาคอเสียงแน่มันแล้วมา
จุกติ๊กจุก <laughs> ทำไมตัวนี้มัน <laughs> เนี่ยมันหลายรอบแล้วทำไมชอบโดดเนี้ย
ก็เนี่ยอยู่ข้างบ้านมันก็โดนอยู่นะ
เป็นอะไรอ่ะ อ้าวเป็นอะไรเนี่ยเป็นจิงโจ้นะเป็นจิงโจ้นะ
ดู
เดี๋ยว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 
ดี นี่ดูดูมันไปเป็นทหารทาง
ฮะ
มันไปไป
ไปไหน
อ๋อ
โอ้ยตกนะลูก ตองหนูอย่าไปเห่าน้อง หนูอย่าไปเห่าน้องอันนั้นนั่นนะอันนั้นนั่นนะอันนั้นนั่น อุ้ยสั่นอันนั้นนั่นนะอันนั้นนะบุ้งกีโอ้โหบุ้งกีวิ่งมาแบบ แอดบุ้งกีกัดปากน้อง บุ้งกี ไม่เอาเลย
เออ ไหน
ไม่ไม่เอาเลยบุ้งกีไม่เอาเลย น้องเป็นผู้หญิงแม่รู้แม่รู้ว่าน้องเป็นผู้หญิง
จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
แม่รู้ว่าน้องเป็นผู้หญิง
มาแล้วมาแล้วเฟิร์นหันหลังมา ตุตะตุตะมาแล้ว
ใคร
นี่ตุตะ
โอ๊ย ขออภัยในความเสียงดัง ก็ตกใจนะ ไปเลยมุดออกไปข้างนอกไป เฟิร์นออกไปข้างนอกดีกว่าฮ่าฮ่าเฟิร์นมาหาแล้วเฟิร์นมาหาแล้ว เฟิร์นมาหาแล้วเฟิร์นมาหาแล้ว
มึงนี่ มึงนี่ไม่ยอมไปจริงๆอ่ะ
เฟิร์นมาหาแล้วอ้าวเจ็บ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 
เออ เอาของกินออกมาเฟิร์นเอ็นดีมจะเอาไปแล้ว
น้องทีเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเฟิร์น เอาแล้ว
อ้ายหกแล้ว
นี่ ดูไอ้อ้วนเนี่ย
ขอโทษนะไม่ได้ใส่จานเลย ก็มันรีบกับเด็กนี่นา
ไอ้ตัวนู้นไปหน้าคาง
เมื่อเช้าเราไม่เจอเธอเลย มานี่มามานี่มา เร็ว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  มาลูกมาเร็ว มาลูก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 มา บุงจี หนูดื้อไงแม่เลยต้องออกมาข้างนอกเนี่ย ไอ้ตัวนั้นไปทำอะไรตรงนู้นนะ มาลูกมา ไปทำอะไรมาทางนี้มาเร็ว หมาจิงโจ้ตัวนี้ อันนี้อ่ะ ไม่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  ไม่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  กินไม่เป็นหรอ กินไหมไม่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  โอ้ยมาเบียดเราโอ้ยโอ้ยเธอเธอจะมาอ้อนเราเหรอ อะ ตองไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยเห็นไหม น้องหงายท้องไปแล้ว ไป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 มานี่มานี่มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เอ้ยใครส่องน้องเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวกินในมือเฟิร์นก่อน เอาตัวสีขาว ตัวสีขาว ตัวสีขาวอยู่นี่ โอ้ย เอาเอาเอา เอาเอา ตองไม่เอาไม่เอา อ้าว โอ้ยหนูอย่าพึ่งตี อย่าพึ่ง พี่ตอง เอาเอาเอาเด็ก <laughs> โอ้ย ดิ <laughs> ตัวขาวนี่ตัวขาวเนี่ยมัน วุ่นวายไง โอ้ยเด็กน้อยนี่ วันนี้จับได้ถุงน้อยแหมเธอ จับถุงน้อยมาเลยได้กินน้อยเลย <laughs> อุ้ยว้ายนิ้วทิ่มตาแม่หนูดี เราสั่งปิ้งไก่ไว้อยู่อ่ะเขายังปิ้งไม่เสร็จเลยเธอเธอมาเร็วไปหน่อยนะ <laughs> เธอมาเร็วไปหน่อยนะเธอ ดีออกมาอีกได้ไหม มาอีกได้ไหมครึ่งชั่วโมงโอ๊ย ครึ่งชั่วโมงไม่ได้ ไม่ต้องเลย <laughs> ว่าไงโอ๊ย ตัวนี้พี่บุ้งกี๋ไม่ชอบเนี่ยรู้ว่าน้องเป็นตัวเมียตัวเมียตัวเดียว ตัวเมียตัวเดียว น่ารัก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  ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจ๊ะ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  ทำไมเจ้ากระโดดอ่ะ ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย ไม่ไปไกลนะ กลับมาเลยกลับมาเลย <laughs> กลับมาเลยกลับมาเลย แม่แม่แม่อุ้ยท้องลายเหมือนพี่บุ้งกี๋เลย ตัวนี้เหมือนพี่บุ้งกี๋เด้เลยสีก็เหมือน ดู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 ไปส่องน้อง เหมือนพี่บุ้งกี๋เลยเหมือนพี่บุ้งกี๋เลย ไม่ไม่ไม่อย่าไปใกล้พี่บุ้งกี๋ มานี่มาลูกมาอย่าไปใกล้พี่บุ้งกี๋เดี๋ยวหนูเจ็บ เพราะว่าพี่บุ้งกี๋น่ะเขาดื้อ ไปกลับบ้านไปเอ้ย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 อ่าขอเก็บถุงหน่อยค่ะเก็บก่อน ไปไปไปกลับบ้าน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  อ่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักกลับบ้านเร็ว น่ารักกลับบ้านเร็ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน นี่ถ้าอยากให้กลับบ้าน ถ้าอยากให้กลับบ้านต้องทำอย่างนี้กลับบ้าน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  อ้าวไม่ใช่กลับบ้าน กลับบ้านเร็ว เอา กลับบ้านอะไรล่ะกลับมาแล้ว แหม ไปกลับบ้านเร็ว กลับบ้าน ไปหนูดีคาบคอกลับบ้านเลย คาบคอลูกกลับบ้านเลย เออเก่งเก่ง <laughs> ไปคาบคอลูกกลับบ้านเลย ไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ไปครับไปกลับบ้านเลย เฮ้ยดูดู อะไรลูก อะไร <laughs> ดูน้องเหรอ ดูน้องเหรอ ตอง ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ปุยปุย กลับบ้านไปเลยไปกลับบ้านกลับบ้าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วทำไมตัวนั้นไม่กลับอ่ะ ทำไมไม่กลับอ่ะ หนูดีคาบคอลูกแน่เนี่ย ไปเดินกลับบ้านเลยเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เห็นไหมหนูดีคาบคอลูกแล้วไปไปไป ไปกลับบ้าน ไปหนูดีคาบคอกลับบ้านเลยไป เก่งไปกลับบ้านกลับบ้านคาบคอกลับบ้านเลย คิดว่าลูกยังตัวเล็กอยู่เหรอ ไปคาบคอลูกกลับบ้านเลย ไปไปไปเออเก่งเก่งหนูดีคาบกลับบ้านเลยนะ บ๊ายบาย ไปยังน้องไปยัง แอบด้วยแอบแอบดูน้องดิ น้องไปยัง น้องไปยังฮึบฮึบน้องไปยัง ไปยัง กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว เด็กๆกลับบ้าน หนูดี กลับบ้านเร็วเร็วเร็วกลับบ้าน กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไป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  ไปหนูดีพาลูกกลับบ้านไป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 เฟิร์นพากลับไป มามามา หนูดี เรียกลูกกลับมา ไปกลับบ้านไป ไปเดินกลับบ้านนะ ไปเด็กๆตามแม่กลับบ้านเร็วไปหนูดีพาลูกกลับบ้านไป พาลูกกลับบ้านนะไปเร็ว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  ตังๆไม่ต้องยุ่งกับน้องนะเออดีเล่นกับลูก พาลูกกลับไปเล่นที่บ้านดิ อ้าว คือหนูดีอ่ะพยายามจะบอกลูกแหละว่าให้กลับบ้านอ่ะเฟิร์นรู้ ตอง แน่ อุ้ยอันนั้นนั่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 นไปทำน้องทำไม น้องก็แค่เล่นกัน โอ้โอ้ย ตัวขาวไหม โอ้ยพี่ที่อยู่ในบ้านนี่ใจจะขาดแล้วพี่บุ้งกี๋นี่ พี่บุ้งกี๋ใจจะขาดแล้ว กี มาดูน้องตรงนี้ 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 บอกบอกมันกลับบ้านนี่ ตัวนี้มันเป็นทรายไงเล่นสนุก
แม่มันก็มา
แม่ก็นั่งอยู่นี่ไง <laughs> แม่หนูดีนะ <laughs> เอ้ย
ไอ้อ้วน
เอ้า มันมีสี่ตัวไม่ใช่หรอ
ไอ้ตัวผอมหาย
มันนอนมั้งเมื่อเช้าเห็นมันไหม
ไม่กี่มันก็ยังอยู่ ไอ้ผอมไอ้ผอมปากเข้มตัวสี
ฮะ นี่ก็ผอมก็อยู่นี่ไงงับขาเขาอยู่เนี่ย
มา มันมีเข้มกว่าเขา เข้มกว่าไอ้ตัวนี้
เมื่อกี้มากี่ตัว
ปาก สี
เอ้า ใช่หรอเมื่อกี้
ไอ้ตัวปาก
เมื่อกี้มาสามจ้า
ไอ้ตัว
จริง
ไอ้ตัวปากเข้มที่มันไปหน้าปากทางไง
นี่ตัวนี้
เสียง
จริงๆเดี๋ยวคนเปิดให้ดูเลย
โอ้มันมา
มา
ข้างนอก
มาสาม มามาสี่กับหนูดีไง อ๋อแล้วทำไมไปลุมตัวนั้นเรา หนูดีก็ลุมทีนี้น่ะเอา หนูดี ว่าน่ะว่าน่ะ ว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะ โอ้ยอย่าทำเขา เอ๊ะเอ๊ะ เออ เอาหนูดี โอ้ย เอามันหยอกกันไปนี่ มันหยอกกันใช่ไหม คือเขาเล่นกันแม่ลูก เฮ้ยไปเล่นบ้านหน่อยไป กลับไปเล่นบ้านหน่อยไป อันน่ะอันน่ะหนูดี หนูดีก็มีเพื่อนเล่นแล้วใช่ไหมโอ้ย โอ้ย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  ไอ้จูก็จับก็จับโอ้โห ทำไมไอ้ตัวอ้วนที่สุดมันไม่สู้เขาอ่ะ หนูดีบุญอยากดูน้องไหมมาดูมา มาดูมา <laughs> มันน่ะมันน่ะ เอาอีกเหรอ หนูดีมีความสุขแล้วมีเพื่อนเล่น มีลูกๆหนูดียังจำได้ แล้วโตแค่ไหนหนูดีถึงจะจำไม่ได้ว่าเป็นลูกหรือว่าหนูดีจะจำได้ตลอดว่าเป็นลูก วันนั้นฝนอุ้มขึ้นหนูดีก็ยังมาแย่งอยู่เลย ให้ปล่อยลูกหนูดี ใช่ไหมหนูดี เอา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 พอแล้ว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 อย่าทำน้องอย่าทำน้อง อย่าทำน้องอย่าทำน้อง ดูไอ้ตัวนั้นดิ อุ้ยหัวเขาโคก โอ้โอ้หนูดี ถ่ายเห็น